สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูละลิดาและรับบี้นะคะ ตอนนี้ครูกับรับบี้กำลังช่วยกันปลูกบัวค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คะ อยากมาช่วยคุณครูกับรับบี้ไหมคะ ว่าแต่คุณครูคะทำไมดินที่คุณครูใช้ถึงเปียกและนุ่ม แล้วก็เหนียวติดมือรับบี้ล่ะคะ ไม่เห็นเหมือนดินที่บ้านรับบี้เลยค่ะ ดินที่บ้านรับบี้อ่ะจะแห้งๆ แล้วก็ร่วนๆ ค่ะ
แล้วดินแถวบ้านของนักเรียนล่ะคะเหมือนกับดินที่ครูนำมาใช้ปลูกบัวหรือว่าเหมือนกับดินแถวบ้านรับบี้คะหรือว่าไม่เหมือนเลยคะ แล้วอย่างนั้นนักเรียนคิดว่าลักษณะดินของแต่ละที่เหมือนหรือแตกต่างกันเพราะอะไรคะ
รับบี้ไม่แน่ใจเลยค่ะคุณครู
งั้นเดี๋ยวถ้าครูกับรับบี้ปลูกบัวกันเสร็จแล้วครูจะพานักเรียนและรับบี้ไปหาคำตอบจากเรื่องที่จะอ่านกันค่ะ โดยเรื่องที่นักเรียนและรับบี้จะได้อ่านเพื่อหาคำตอบในวันนี้คือเรื่องที่ 1 ดินในท้องถิ่นค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนและรับบี้จะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะครูมีคำถามคิดก่อนอ่านจำนวน2ข้อให้นักเรียนได้ลองตอบค่ะ คำถามข้อที่1นะคะ นักวิทยาศาสตร์จำแนกดินออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้าง ข้อที่2นะคะดินที่พบในบริเวณต่างๆเป็นดินชนิดเดียวกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนลองตอบคำถามดูก่อนนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะตอบลงในสมุดก่อนได้ค่ะในระหว่างที่นักเรียนตอบคำถามสามารถที่จะกดพักวิดีโอไว้ก่อนแล้วจึงกดเล่นวิดีโอต่อหลังจากที่ตอบคำถามเสร็จนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้นักเรียนและรับบี้ตอบคำถามกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อยากรู้จังเลยว่าข้อที่1ตอบว่าอะไรกันบ้าง รับบี้ล่ะคะ ตอบว่าอะไร
คุณครูคะ รับบี้ไม่รู้เลยค่ะ ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยจำแนกดินได้กี่ชนิดค่ะ แต่น่าจะมีหลายชนิดนะคะคุณครู
แล้วข้อที่2ล่ะคะรับบี้
รับบี้คิดว่า ดินในบริเวณต่างๆ ก็น่าจะเป็นดินต่างชนิดกันค่ะ อย่างดินที่คุณครูนำมาปลูกบัว กับดินที่บ้านรับบี้ก็ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
แล้วคำตอบของรับบี้จะถูกไหมนะ แล้วนักเรียนล่ะคะ คำตอบของนักเรียนเหมือนหรือว่าต่างจากรับบี้ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนยังตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาหาคำตอบจากเรื่องที่จะอ่านกันค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนและรับบี้จะได้พบคำสำคัญหนึ่งคำ คือคำว่าดิน หรือ soil นักเรียนและรับบี้ลองอ่านตามครูดูนะคะ
ดิน soil
เยี่ยมมากค่ะ แล้วนักเรียนและรับบี้จะได้ทราบความหมายของคำสำคัญจากเรื่องที่อ่านนะคะ ตอนนี้นักเรียนและรับบี้พร้อมจะไปอ่านเนื้อเรื่องกันแล้วหรือยังคะ
รับบี้พร้อมอ่านเรื่องแล้วค่ะคุณครู
นักเรียนล่ะคะ พร้อมที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องแล้วหรือยัง ถ้าอย่างนั้นไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ โดยในระหว่างที่นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อน และจึงกดเล่นวิดีโอต่อหลังจากที่อ่านจบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้นักเรียนและรับบี้อ่านเรื่องจบแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ ว่าเรื่องที่อ่านไปนั้นเกี่ยวกับอะไรค่ะ ในย่อหน้าแรกนะคะ ดินคืออะไรคะนักเรียน ตอบได้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ดินก็คือวัตถุที่ปกคลุมผิวโลกค่ะ และนักเรียนบอกครูได้หรือยังคะ ว่านักวิทยาศาสตร์จำแนกดินออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นักวิทยาศาสตร์สามารถจำแนกดินออกเป็น 3 ชนิดนะคะ ได้แก่ดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทรายค่ะ แล้วดินทั้ง 3 ชนิดนี้แตกต่างกันเพราะอะไรคะรับบี้
ดินทั้ง 3 ชนิดนี้แตกต่างกันค่ะ เพราะเกิดจากหินต้นกำเนิดที่แตกต่างกัน และสภาพแวดล้อมในอดีตและปัจจุบันของแต่ละท้องถิ่นก็แตกต่างกันค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ไปต่อกันที่ย่อหน้าที่ 2 เลยนะคะ ย่อหน้าที่ 2 พูดถึงบริเวณป่าชายเลนค่ะ ป่าชายเลนมีลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน เก่งมากค่ะ บริเวณป่าชายเลนมีลักษณะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำทะเลท่วมถึง ดินบริเวณนี้จึงมีความเค็มสูง และดินบริเวณนี้ส่วนใหญ่มักเป็นดินชนิดใดคะ
ส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวค่ะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งดินบริเวณนี้เป็นดินที่สามารถใช้ปลูกพืชที่ทนความเค็มได้ค่ะ ในย่อหน้าถัดมานะคะ คือบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขามีลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา มีลักษณะเป็นพื้นที่ลาด ที่มีการชะล้างและพังทลายของดินได้ง่ายค่ะ ดินบริเวณนี้จึงขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่าดินบริเวณนี้เป็นดินชนิดใด ต้องดูจากอะไรคะรับบี้
จากหินต้นกำเนิดค่ะ
เก่งมากค่ะรับบี้ ครูขอขยายความนิดนึงนะคะ ถ้าหากบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา มีหินต้นกำเนิดเป็นหินทรายค่ะ ดินบริเวณนั้นก็จะเป็นดินทรายนั่นเองค่ะ และดินทรายนะคะ ก็เหมาะที่จะใช้ปลูกพวกพืชไร่นั่นเองค่ะ เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อย นะคะ ในย่อหน้าที่ 4 เป็นบริเวณที่ราบค่ะ ทำไมดินบริเวณที่ราบจึงมีความอุดมสมบูรณ์คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นแอ่งที่มีการสะสมของตะกอน ซากพืช ซากสัตว์ และถ้าดินในบริเวณนี้มีหินต้นกำเนิดเป็นหินทรายแป้ง ดินบริเวณนี้จะเป็นดินชนิดใดคะ และเหมาะที่จะใช้ปลูกอะไรคะรับบี้
เป็นดินร่วนค่ะ และดินร่วนมักใช้ปลูกพืชผักผลไม้
ใช่แล้วค่ะ และในย่อหน้าสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามที่นักเรียนและรับบี้จะได้ไปหาคำตอบกันในกิจกรรมครั้งต่อๆไปค่ะ ซึ่งคำถามมีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ดินแต่ละชนิดที่นักวิทยาศาสตร์จำแนกไว้มีส่วนประกอบ ลักษณะ และสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกัน ข้อที่ 2 การจำแนกชนิดดินที่พบในท้องถิ่นแบบนักวิทยาศาสตร์ทำได้อย่างไร จากเรื่องที่อ่านไปนักเรียนและรับบี้ทราบความหมายของคำว่าดินแล้วใช่ไหมคะ และดินคืออะไรคะนักเรียน รับบี้ล่ะคะตอบได้ไหมคะ
ทราบแล้วค่ะ ดินก็คือวัตถุที่ปกคลุมผิวโลกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากทั้งนักเรียนและรับบี้เลยนะคะ งั้นนักเรียนและรับบี้มาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะคะ จากการอ่านเรื่องดินในท้องถิ่นสามารถสรุปได้ว่า ดินคือวัตถุที่ปกคลุมผิวโลก นักวิทยาศาสตร์จำแนกดินออกเป็น 3 ชนิด คือดินเหนียว ดินร่วน และดินทราย ซึ่งแต่ละบริเวณอาจพบดินที่เหมือนหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะของหินต้นกำเนิด และสภาพแวดล้อมทั้งในอดีตและปัจจุบัน ถ้าดินมีลักษณะแตกต่างกัน ก็จะเหมาะกับการปลูกพืชที่แตกต่างกัน ก่อนจบบทเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนและรับบี้สามารถตอบคำถามรู้หรือยัง ซึ่งเป็นคำถามเดียวกันกับคำถามคิดก่อนอ่าน ที่ครูได้ถามไปตอนก่อนเริ่มจะอ่านเนื้อเรื่องค่ะ โดยนักเรียนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดคำถามรู้หรือยัง และตอบคำถามด้วยตนเองนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนตอบคำถามสามารถที่จะกดพักวิดีโอไว้ก่อน และจึงกดเล่นวิดีโอต่อหลังจากที่ตอบคำถามเสร็จค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคำตอบของนักเรียนเหมือนหรือแตกต่างจากเดิมไหมคะ แล้วรับบี้ล่ะคะ
รับบี้รู้แล้วค่ะว่าดินคืออะไร และนักวิทยาศาสตร์สามารถจำแนกดินได้เป็น 3 ชนิด คือดินเหนียว ดินร่วน และดินทราย แล้วรับบี้ก็ตอบถูกด้วยนะคะ ว่าดินแต่ละบริเวณอาจจะเป็นดินต่างชนิดกันค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ เอ๊ะแล้วรับบี้รู้หรือยังคะว่าดินที่ครูใช้ปลูกบัวกับดินแถวบ้านรับบี้แตกต่างกันเพราะอะไรคะ
รับบี้ตอบได้แล้วค่ะ ดินที่บ้านรับบี้อาจจะเกิดจากหินต้นกำเนิดที่ต่างจากดินที่ครูใช้ปลูกบัวใช่ไหมคะครู
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนก็คงจะตอบกันได้ใช่ไหมคะ แต่ครูขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ว่าดินที่ครูนำมาใช้ปลูกบัวกับดินแถวบ้านรับบี้อาจจะแตกต่างกัน เพราะว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันค่ะ โดยดินที่ครูนำมาใช้ปลูกบัวนะคะ ครูนำมาจากริมบึงค่ะ ตอนนี้นักเรียนและรับบี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินกันไปบ้างแล้วนะคะ ในกิจกรรมครั้งต่อไปครูจะพานักเรียนและรับบี้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดินจากแหล่งต่างๆกันค่ะ โดยสิ่งที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับนักเรียนที่สามารถหาอุปกรณ์เหล่านี้ได้ก็มาเตรียมตัวทำกิจกรรมกันค่ะ แต่ถ้านักเรียนหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาสังเกตการทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูแล้วก็รับบี้ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย